ช่วงที่ 2 สนับสนุนโดย ซุปเปอร์กาแฟอยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี
เนี่ยถ้าไม่มีลูกศรอย่างนี้ก็หลงเลยกัน
เออใช่
ก็เดินมั่วไป
แต่เคยมีนะครับนักเที่ยวขอใช้คำว่านักเที่ยวมือบอลนะไปเปลี่ยนลูกศร
จริงป่ะเปลี่ยนยังไงพี่
ไปจับลูกศรหมุน
เดี๋ยวเปลี่ยนอย่างนี้อ๋ออันนี้ติดละอ๋อเปลี่ยนอย่างนี้
มันหมุนได้
โอเค
มันก็ออกได้ก็เป็นทางออกแล้วไม่เปลี่ยน
โอเคไปต่อป่ะ
ทางนี้เดี๋ยวเอาหันมาทางนี้ด้วย
เออ โอเคครับ
อันนี้คือ
ทั้งที่
เปลี่ยนอย่างนี้
ตัวอย่าง
เขายึดไว้ให้อย่างดีแล้ว
อันนี้คือตัวอย่างที่ผิดที่เป็นนักท่องเที่ยวมือบอล
อ๋อคือนักท่องเที่ยวมือบอล
ครับ
โอ้ยมือบอลเลยกู
มีนิสัยเร็วๆแบบนี้
เคยมีนักเที่ยวชุดอื่นมาเดินวน
อ๋อเดินวนกันเลย
ไปวนมา
วนไปวนมา
ใช่
ตายแล้ว ใกล้ถึงผา
ใกล้แล้วครับ เห็นแล้วครับนี่ตรงนี้ครับ
อ๋อเห็นแล้วฮะ
นิดเดียวตรงนี้
เฮ้ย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 อันนี้คือไม่ถูกใช่ไหมฮะ
ไม่ถูกครับ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะ
เอาเหรอ
ต้องเดินตามสะพาน
เหรอ
มันอันตรายรู้เปล่า
ครับ
รู้แล้ว
โหพี่สวยมากเลยเนี่ย
เป็นไงบ้าง
ครับใช่ครับ
ขึ้นมาเฮ้ย
เฮ้ยหูอะไรวะ
เสียงสะท้อนไงเพราะเขาลูกนั้นบังอยู่นะครับ
สุดยอดจริงเลยพี่แล้วคนข้างล่างจะได้ยินเราไหม
คงไม่ได้ยินครับเพราะว่าอยู่ระยะไกลมาก
เจ๋งมาก
คือทางฝั่งโน้นนะครับที่เป็นทิวเขานะถ้าข้ามไปก็จะเป็นจังหวัดพิษณุโลก
อืม
นะข้ามฝั่งโน้นไป
ตรงโน้นนะฮะ
นี่เรามองจังหวัดพิษณุโลกอยู่ใช่ไหม
ครับ
ไกลๆนู่นเลยฮะ
ครับเนี่ย
เราครับไกลๆนู่นเลย
ครับ
นะ
อ๋อ
ทางฝั่งด้านขวามือที่เขาลูกสูงๆคืออุทยานแห่งชาติน้ำตกชาติการ
ครับ น้ำตกชาติการนี่เคยได้ยินคุ้นๆมาเยอะแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
ก็มีชื่อเสียงเรื่องน้ำตกของเขานะครับ
อ๋อมีชื่อเสียง อืม
น้ำตกชาติการ
ส่วน
แล้วที่เห็น อาคารตามตัวเมืองคืออำเภอนครไทย
อ๋อตึกสูงๆตึกนู้นใช่ไหมครับที่หลังคาสีแดง
นะครับ ใช่ครับหลังคานู้น
มองไม่เห็นสายตา
อะไร
ครับ
สั้น
แล้วก็เห็น เป็นที่พื้นที่ทำกินของชาวบ้านมีควันไฟอะไรต่างๆคือท้องนาและไร่
ควันไฟ ครับ อ๋อครับ
ของชาวบ้านคือนอกเขตอุทยานเราไปแล้ว
อืม
นะครับ
นี่อีกนิดเดียวก็จะถึงก้อนเมฆกันนะพี่นะ
ครับ
ดูดิ
ถ้าหน้าฝนจะมีก้อนเมฆนะไหลมาชนตัวเราอยู่
อ๋อเมฆลงต่ำ
เหรอ
ใช่เมฆลงต่ำนะครับเหมือนกับฝั่งโน้นแหละ จุดนี้คือนักท่องเที่ยวมาชอบชมพระอาทิตย์ตกกัน
ฮะ
อืมก็มากันเย็นๆ
นะครับ
มาตกตรงนี้อะครับ
มาเย็น
เอ๊ะเดี๋ยวพอตกแล้วเรากลับไงครับเนี่ย
ๆกลับทางเดิมครับแล้วก็เดินกลับตามสะพาน
เหรอฮะแล้วมันมองเห็นเหรอฮะเนี่ย
คือไม่มืดนะครับ
อ๋อไม่มืดไม่มืดมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มืด ไม่มืดมากพระอาทิตย์ตก ช่วงเดือนนี้ก็อยู่ในที่ประมาณ6 โมงเย็น6 โมงตรง
อืม
จากนั้นก็เดินทางออกไปถึงรถพอดี
อืม พอมันใกล้ด้วย
ครับ
ก็เลยโอเคสะดวกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับอันนี้แสดงว่าทำงานอยู่ข้างล่างไม่ค่อยตากแดดเหมือนพี่ก็เลยขาว
อ๋อแสดงว่าปกติพี่เป็นคนขาว
ใช่ พี่เป็นคนขาวมันทำงานที่ภูหินร่องกล้าใกล้แดด
โอ้โห เกิน
อ๋อ
ก็เลยผิวดำอย่างเงี้ย
ฮะ ผมก็ขาวแต่ผมโพกพ่อโคลนมา
อ๋อนี่
อืม
นี่ยังไม่ได้ถอดรูปนี่ยังไม่ได้ถอดรูป
ธรรมดาพื้นเพ ธรรมดาพื้นเพของพี่ไม่ได้ดำอย่างนี้
ฮะเราเป็นคนขาวกันทั้งคู่ทั้งสามคนเนี่ยแหละ
เออพื้นเพ
ครับ
ฮะปลอบใจตัวเองกันไปวันๆฮะ
ถ้าขาวก็ต้องดูตรงนี้
โอ้โห
นี่ขาว
ดูกล้าม
ผมต้องดูตรงนี้ขาวไหมพี่
เหรอ อ๋อตรงนั้นขาว
มันก็เนี่ยแล้วก็
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้บ้าง
พี่ ไปกันเถอะ
คือจากจุดนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะไปต่อที่ผาชูธงลานหินปุ่ม
ฮะ
ที่ไหนครับข้างบนนู้น
ด้านบนครับเราต้องเดินออกไปที่เดิมแล้วก็นั่งรถต่อไปอีก
อ๋อเดินไปไม่ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
เดินไปไม่ได้ครับ
ฮะ
อ๋อครับ
มันอยู่ฝั่งเนี้ยเข้าป่าไม่ไหว
โอเคฮะฮะ
โอเคครับ
เป็นไงเป็นไง
ฮะ ยอดเลยพี่
สุดยอดเลยนะ
เออ
ขึ้นมานี่แบบโอ้โห ดูวิวดี
อะไร
สุดๆนี่ทำท่าปากปลาเค็มอยู่เลย
เฮ้ยอาบแดด
เฮ้ยแต่ชิลดี ไหนลองตะโกนดิเสียงสะท้อนมี
เสียงไม่ออก
อะไร
ทำไมเสียงไม่ออกวะ โอ้
เออ
อืม
คำรามเป็นเจ้าป่าเลยทีเดียว หลายๆคนอาจจะอิจฉาเรานะที่แบบ ไม่มีโอกาสฮะ
เช่นใคร
ก็หลายคนไงที่ไม่ได้มีโอกาสได้มาเที่ยวอะไรอย่างนี้
อ๋อเหรอ อ๋อ
ไม่เล่นสักนาทีหนึ่งแน่เนี่ยฮะ
อ่าโอเคโอเค อ่ะ
แต่เราหมายถึงว่าเราได้มาเที่ยวบ่อยไงแล้วก็
อืม
ได้เจอกับธรรมชาติอะไรเงี้ยที่มันสวยงามจริงๆ มันไม่ใช่แค่ ที่แบบเห็นแค่รูปถ่ายแล้วมันก็ เออไปฟินกับเขาอะไรอย่างงี้ได้มันไม่ได้หรอกมันไม่ได้มันต้องมาเองว่ะ
แล้วก็ไป ไปฟินไปจินตนาการอะไรอย่างเงี้ย พี่เนี่ยโหวันหลังทำไมพี่ไม่ชวนพี่ธงมาด้วยอ่ะ
พี่ธงอะนะ
เออที่อยู่ใน Facebook แฟนคลับพี่อ่ะ
บ้าเขาไม่ใช่แฟนคลับเขาเป็นพี่เฉยๆพี่ชาย
อ่ะเหรอ โหยก็เห็นเขาว่าเขาอยากเขาชอบเที่ยวใช่ป่ะแล้วเขาอาจจะแบบเอออยากเห็นแบบบรรยากาศแบบที่เราเห็นอะไรอย่างงี้บ้าง
เออ ใช่ใช่ นะ ได้วันหลังเดี๋ยวชวนมา
เออ
จะได้มาเที่ยวกันมารู้จักกัน
ยอดจริง
เขาก็ชอบแนวเนี้ยแหละป่าป่าลุยๆอะไรเงี้ย
แนวอ๋อแนวป่าป่า
ไอ้บ้าไม่ใช่
<laughs> แนวลุยป่าแนวผจญภัยอะไรอย่างงี้
เออ
เอ๊ะ มาสักทีนี้
เป็นไรเนี่ยปัญญาอ่อนขึ้นมาเร็ว
โอ้โหอุตส่าห์ไปหลบ
แม่ไปต่อแล้วดี
โอ้พี่ช่วยผมด้วยดิ แม่ขึ้นไม่ได้
เอ้า บอกว่าขึ้นไม่ได้เฮ้ยขึ้นมาเฮ้ยทำไมไม่ขึ้นล่ะเฮ้ยขึ้นมาดิ
ก็ มันยันอยู่เนี่ย
อ้าว เฮ้ย เฮ้
เฮ้ยเฮ้ย
ย เฮ้ยขากู
เฮ้ยช่วยคุณด้วย
เอ้าตะเกียกตะกายขึ้นมา
นี่เป็นคนหรือนอนวะเนี่ย เล่นอะไรเนี่ย เอ้า
มาดิเร็วตามมา
แม่งกางเกงก็เดฟเหลือเกิน เฮ้ย เอ้ย นี่ไม่ให้คันเคารพกันเลยนะพี่
เอาเหรอเป็นน้องไม่ใช่เหรอวะ
เอาเหรอ
พี่เสือ
ครับผม
ไปไหนต่อ
จุดนี้แหละเป็นจุดไฮไลท์เลย
นี่เหรอ
เดี๋ยวจะแนะนำตรงนี้
อะไรอ่ะครับ
ไฮไลท์เลยใช่ไหมครับ
ว่าจุดที่เราต้องเดินกัน
ตอนนี้เราอยู่ตรง
ที่นี่
นี้
อุ้ยทำไมเขาต้องเดินเท้าเปล่าเข้าเหรอครับพี่
ครับเพราะว่าไม่มีทางรถ
เหรอ
เราต้องเดินเท้าจากนี้ตรงนี้เป็นลานจอดรถ
โอเคโอเค
คือตรงนี้จุดเริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ประกอบด้วยลานหินปุ่มผาชูธงนะครับแล้วก็ลานอเนกประสงค์มีป้อมปืนอะไรต่างๆมีถ้ำหลบภัยทางอากาศ
โอ้โห คุก
มีคุกมีสำนักอำนาจรัฐนะครับ ถ้าเดินทั้งหมดเนี่ยก็3 กิโลกับ200 เมตรไปกลับ
โอ้โอ้3 กิโล
ถ้า
แล้วเราไปทางไหน
เราจะไปทางซ้ายทางขวาก่อน
แล้วไปทางขวาเราจะเริ่มเดินจากจุดนี้แล้วเดินอ้อมอ้อมอ้อมมาไป
ผาชูธงออกมานี่
อ๋อเราจะไปสู่สารนักรบก่อน
นะครับ ไปด้วยสุสานนักรบ
แล้วก็หินซ้อนไปลานหินปุ่มมาผาชูธงมาชมวิวกันให้พักผ่อน
ครับ ผาชูธง ครับ
แล้วจากนั้นเราก็ไปซันเค้ก
ครับแล้วเราก็มานี่
เดี๋ยวค่อยไปดูครับ
คือวงเล็กเนี่ยอยู่ที่2 กิโลไปกลับ
ครับ
หินปุ่มกับผาชูธง
นะฮะ
แต่ถ้าเราเดินทั้งหมดเลยนะก็จะอยู่ที่3 กิโลไปกลับ
อ๋อ
โอ้ จิบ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 
สนุกสนาน
ใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง
แค่นั้นเอง
เดินรอบเนี่ย
เนอะ แสดงว่าใกล้ๆเลยฮะ
ก็ไม่ไกล
ก็ไม่ไกลมากเนอะ
ครับไม่ไกลมาก
พี่
แต่มันมีร่มไม้มีอะไรด้วย
อ๋อก็เดิน
อ๋อ
ครับเย็นสบาย
สบายๆเนาะ
รู้สึกว่าตรงนี้คนจะมากันเยอะเลยใช่ไหมครับ
ใช่จุดนี้เป็นจุดหลัก
โอ้ยเหนื่อยครับไปกลับ
เนี่ยไวไป
อ่ะเอาเหรอ
เย้ เดินป่าแล้ว เมื่อกี้เราเดินถึงกิโลไหมพี่
กิโลไปกลับ
อ๋อ
หินแตกนะเข้าไป500 เมตร ออกมา500 เมตร
นี่ก็3 เท่าเลย
แล้วภูกระดึงเขาเดินกัน8 กิโล
ภูกระดึง8 กิโล9 กิโล
เหรอ อ้วกเลยปะ
แต่มันก็เดินสบาย
เดินสบายไงพี่
ค่อยๆไปเรื่อยๆ
แต่ตรงนี้ก็มีแบบว่าระหว่างทางก็มีแวะชมอะไรอย่างเงี้ย
มีแวะชมไปเรื่อย
ใช่ไหมฮะมันก็เลยแบบดูเหมือน
โอ้ยดอกไม้สวยนะดูดิ
ๆครับ
ดอกอะไรครับเนี่ย
ดอกเทียนน้ำนะครับสีม่วงๆเนี่ย
ครับ
เทียนน้ำ
อันนี้ปลูกเองป่ะครับ
มันขึ้นตามธรรมชาติ
ครับ
สีเหลืองนี่มนเทียนทอง
ไม่น่าถามเนาะ
โอ้โห แถวบ้านเหมือนจะเรียกว่าระฆังทอง ใครเปิดน้ำทิ้งไว้อุ้ยโอ้ยโถโทษพี่
ข้ายังไม่ได้ล้างมือเลย เอาน้ำนั่นแหละ
โอ้โหย
โอ้ยน้ำเย็น
นี่มันลองรองเท้าใหม่หรือนี่หว่า อะไรมึงเนี่ย
เฮ้ย
อะไร
โอ้ยมาป่าต้องลุย
เลยอะเลยนะครับ
น้ำจากไหนอะพี่
นี่มันจะไหลจากพวกรากไม้แล้วก็ต้นกล้วยพวกมอสอะไรต่างๆตามเขาข้างบนนะ
อ๋อ
มันจะไหลลงมาตรงนี้
เหรอ
มันเป็นน้ำฝนนะน้ำฝนที่ตกลงมาแล้วมันก็ ดินอุ้มน้ำไว้
แสดงว่าตอนนี้ข้างบนฝนตก ไม่หรอก
ใช่ คือหน้าฝนนะยังไม่แห้งยัง น้ำเก่า
เหนื่อย แต่ คือ <laughs> แต่
แต่อะไรวะ
นี่เราขึ้นมาข้างบนนี่อาจจะเจอสภาพอากาศยังไงบ้างครับพี่
ที่นี่อาจจะเจอทุกรูปแบบวันนี้มี3ฤดู
จริงอ่ะ
แดดฝนหนาว
โอ้
ภูหินร่องกล้าเป็นอีกหนึ่งความประทับใจของผมที่ได้มาที่นี่ มันทำให้ผมจินตนาการ ถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ และก็แอบคิดถึงอนาคต ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ตอนนี้อาจจะเปลี่ยนไปก็ได้ คิดถึงความไม่แน่นอนที่มันจะเกิดขึ้นกับคนเรา การเปลี่ยนแปลงไป เมื่อคิดในแง่ดี ธรรมชาติของทุกๆอย่าง ก็จะสร้างสิ่งที่สวยงามให้กับเราและสิ่งรอบตัวเราเสมอ ขอบคุณซุปเปอร์กาแฟ อยากเห็นคนไทยอารมณ์ดี และ นิสสันซิลฟี่ความสุนทรีของการใช้ชีวิต ที่เปิดประสบการณ์นอกประตูให้กับผม
เราอยู่ตรงนี้
โอ้ ไหนครับ ตรงสามแยก
นี่ เราอยู่ตรงนี้เราเดินจากลานจอดรถมา
ครับ
จุดตรงนี้นะครับ
ดินแดน
แล้วเราก็จะเดินไปทางสุสานทางด้านนี้
ครับ
ไปโผล่หินปุ่มแล้วก็วนออกมาทางด้านนี้
อ่า
ก็จะเริ่มต้นตามป้ายนี้เลย บริเวณนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ประกอบด้วยสำนักอำนาจรัฐเป็นจุดศูนย์กลางการปกครอง
ครับพี่
นอกจากนั้นจะเป็นโรงพยาบาลที่เราเห็นเครื่องมือแพทย์ใช่ไหมครับ
ฮะ ครับ
คือจะมีโรงพยาบาลก็ต้องมีคนเจ็บมีคนป่วย
ครับ คนตายอืมเป็นธรรมดา
มีคนตาย ครับ แล้วก็เอาศพมาฝังตรงนี้ถ้ามีการเสียชีวิต
ครับ
นะครับ